อันนี้คุณมายืนทำอะไรครับเนี่ย
พร้อมแล้วไง
ไปไหนครับ
ไปยิงปลาไง
ไม่ทำงานนะ
เดี๋ยวก่อนดูอากาศด้วย
ขึ้นลำอีกแล้ว ขึ้นลำอีกแล้ว อะ
ขึ้นลำอะไรอ่ะ ก็ดูอากาศดีเมื่อวานตอนไม่เจอปลา
อ่ารู้เรื่อง เดี๋ยวเขาพาน้องสาวไปยิงอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
หาปลาไง
เอาดีๆนะ เดี๋ยวอะไรมันเจ็บ
มี มีแล้ว ไม่มีเลยอ่ะ
ว้า ขึ้นไปทำไม
ขึ้นไปหาปลาไง
จบ
เดี๋ยวป้องแป๊บนึง
เออเออเต็มที่
ไม่เอาดีกว่าเอาแบบตลกตลกดีกว่า โอ๊ย
<laughs> มีแว่นทิ่มตาด้วย เป็นไง มันไม่เสี่ยวหรอก แต่เขาอยากเล่น หัวเราะให้เขาหน่อยไง
ได้ปลาแล้ว
ไหนละปลา น้องก็ยังไม่เซียน ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่เก่งเท่าไหร่ ยังปะเลอะปะละ นิดนิดหน่อยๆ เห็นป่ะ เหมือน เหมือนลอกอะ เหมือนลอกอะ น้องเขายังไม่เข้าใจนะ ถ้า ถ้า ถ้าคุณเคยใช้ เขาจะบอกว่าเสียงมันหายไปไหน ทั้งทั้งที่เขาเลื่อนเป็นเร็วถอยหลัง การปรับเบสก็ยังไม่ ไม่เป็น ให้ดู แล้วก็ ลายยิงต้องดูนี่ด้วยเนี่ย เนี่ย เนี่ย แล้วก็ ปรับเบสอีกทีนึง อ่า รู้เรื่อง น้องเขาเพิ่งหัดยิง กับปลาเกลือตัวเล็กๆ เพราะตัวใหญ่น้องยิงไม่โดน รู้เรื่อง
เอาความจริงว่าพูด
ดูดู นั่งทำอะไร เอากันง่ายๆอย่างเงี้ย ขึ้นยางก็ลำบาก
อะไร เขาตีนยางไม่เห็นจะหม่นเลย
มานะทำ นี่เอากันง่ายๆอย่างนี้เลยครับ โผล่ออกมาก็ตาย โผล่ออกมาก็ตาย แล้วดูซ้ายที่ยิงดิ ประทับใจมาก ซ้าย
หัวใจปืนแตก
ยิงไปยิงไป
เจ้าคิดว่าโหดๆนะยิงป้งปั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 ง ไปแล้ว
เห็นไหม
แล้วก็อยากไปแล้ว พี่นก
อะไร
มีอะไรจะบอก
ว่า
<laughs> พี่โก
มึงวะ ปลาไม่มีได้ไงเนี่ยปลานั่นน่ะ
ไหน
โอ้โหล่องใต้น้ำอ่ะ
มา
อะไรเห็นปลาคงปลาเข็มเราก็ยิง
อะไร
ยิงหมาหมาวิ่ง
ไปปู๊ดเลยอ่ะ
หมาบอก หมาบอกเลยมันทำอะไรวะไอ้พวกนี้นี่ อย่างวะ
อยากรู้ว่า
อะไร
ถ้าไปฟังลองไปถามมันดิ
แล้วถามหมา
ดูดิ
หมาอย่างเงี้ยเป็นฝูงเลยนะ ใหญ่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 เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว
อย่าทำนะแบบเนี้ยระวังยิงโดน
นู้นน่ะเห็นว่านู้นน่ะใหญ่เห็นไหมน่ะ
ใช่เหรอ
ตายกูว่าตายไม่โดน
โดนปะ ไม่โดนมันโดดตุ้มเลย ยิงเลยวะ
ยิงน้ำ ขยาวปล่อยสายย่อนแล้วขยาวเออ มาอีกแล้วเนี่ย
โอ้ดี
มาอีกแล้ว มาแล้วเห็นปะเงาตะคุ่มมาแล้วเห็นปะ ยิงจี้ใส่ตัวเลย โดนไหม โดนดิอย่าเหลืออะไร ปะโถจะไปเหลืออะไร ลอกหวานๆกับปลาเกลือตัวสวยๆมาแล้วมาแล้ว
โคตรไกลอ่ะ
โอ้โหโคตรไกลอ่ะแต่ตัวกระเปียกเนี่ย นี่นักเลงปลาเกลือ
กี่เมตรอะ
สิบ ยี่สิบเมตรได้ปะ
เกือบถึงฝั่งนู้นไหม
เกือบแล้ว เอาเรื่องเอาเรื่อง
เดี๋ยวนานาถามแน่เลยอะว่าใช้ ยางกี่มิลคะ ยางสิบสองมิล
ยางสิบเอ็ดมีนเถอะมั่ว
สิบเอ็ดเหรอ
มั่วแล้ว
เปียว
มั่ว
พี่ดูไซส์ดิ
มาอีกแล้วเพียบเลย
เดี๋ยวทิ้งก่อนเอามา
ทิ้งก่อนทิ้งก่อนเราจะไปแบบเรียวๆแบบต่อเนื่องต่อเนื่องกันเลยทีเดียว เรามาดูการครับผมฟาร์มบล็อกฟาร์มลน เวลาปลามา เวลาปลามาปลามี นางก็จะลนลนลวนๆหน่อย เป็นเรื่องปกติครับ
เอ้า เรื่องเสร็จแล้วปลาหายหมดเลย
เป็นธรรมดาครับปลาของในน้ำมันจะมีก็มีมันจะไม่มีก็ไม่มี นู่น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 ขวามือกลางน้ำไปเลยเลยนู่น เห็นป่ะขวามือหันไปมองขวามือดำๆใหญ่ๆเห็นป่ะ
ไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นครับผมนะเห็นป่ะสายตาบอกแล้วเป็นบางคน บางคนก็บางทีชี้ให้ยิงตัวใหญ่แต่เห็นตัวเล็กบางทีก็ยิงตัวเล็กไม่ได้ยิงตัวใหญ่มันก็มี บางคนชี้ดูตัวเล็กก็เห็นตัวใหญ่
ไม่เหลี่ยมแล้ว
ตุ๊บ
ลอดท้อง
ลอดท้องครับผมเป็นเรื่องปกติครับผู้หญิงไม่มีความแม่ความแน่นอน บางทีก็ต่ำบางทีก็สูงเพราะน้องอ่ะเพราะว่าน้องเขายังจับจังหวะปืนไม่ถูก เขาเพิ่งหัดเพิ่งฝึกจับครับปีเดียว
อุ้ย
ถ้าปีหนึ่งนี่ใครรู้ก็แซวแซวตายครับปีหนึ่ง บอกแล้วครับเวลาลอกเวลาลวนเวลาลนอ่ะ
ดูดิใครยิงแล้วปลามา
อ่าเป็นเรื่องปกติครับผมนี่ครับผมปลาแผ่นล่องมาแล้วครับผม เอาละครับผมความล็อกความลวงความลนบังเกิดขึ้นแล้วครับผม
มันไปแล้วอะ
บายบายมันสิ มาอีกแล้วครับผมฝ่ามือครับผมอยู่ตรงหน้าเลยครับ อยู่ตรงหน้าครับล่องมาแล้วครับผม เห็นไหมครับผมเห็นไม่เห็นครับดูด้วยสายตาเปล่าข้างหน้าก็มีครับปลาแผ่นข้างใหญ่ๆเลยครับผมข้างหน้าเมื่อกี้ที่ยิงเลยครับผมกลางน้ำครับ เติบ ลอดท้องครับผม อ่าลอดท้องเหมือนเดิมครับผม เวลา เวลาคนที่ไม่เป็นมายิงกับคนที่เป็นเราสอนเขาเขาก็จะลวนจะลนเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราปล่อยให้เขายิง
อุ้ยมาเต็มเลยเลย
ถ้าเราปล่อยให้เขายิงเองเลยอ่ะโดยที่ไม่บอกเขาเขาก็จะยิงไม่ถูกเขาก็จะเล็งใส่ตัวปลาใส่ตัวปลา เลียวๆต่อเนื่องครับผม
โดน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 
อ่าโดนครับผมโดนครับตัวนี้โดนครับโดนมั่งไม่โดนมั่งส่วนใหญ่จะไม่โดนเลยครับผม <laughs> เป็นเรื่องปกติ
โอ้โห ดีกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยนึง
ดีมาตัวเมื่อกี้หน่อยนึงครับผมไม่พ้นสายทำเค็มครับผมชั่วโมงนี้ครับผมสายทำเค็มบังเกิดครับ เอาแล้วครับผม ขึ้นได้ไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองครับ คุณต้องช่วยเหลือตัวเองครับ ถ้าเป็นปืนลอกกรุณาใส่ถุงมือด้วยนะครับผมไม่งั้นเอ็นสายมันบาดแล้วนิ้วจะเป็นแผลเอา
จะโดนด่าก็แบบนี้แหละ ดีกว่าตัวเมื่อกี้มา อุ้ย
ไม่ต่างกันหรอก มาแล้วครับผมปลาแผ่นมาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วครับผมเป็นขบวนแล้วครับ
เดี๋ยวปวดหัวมากหมุนไปหมุนมา
มาดูครับผมชั่วโมงฟาร์มล็อกฟาร์มล้นครับผม เอาละครับผม ปลาเค็มจงบังเกิดครับผม โป๊ะเขาให้ครับผมสงสัยข้ามหัวครับ ชั่วโมงล้นๆครับผมความแม่นจะหายไป ความวุ่นวายจะบังเกิด <laughs>
มาแล้ว
ดูกันยาวๆ
มาแล้วมาแล้ว ลอดท้องไปแล้ว
ครับผม เรื่องปกติครับ เวลาเจอปลาเยอะๆก็จะเป็นประมาณนี้กันเกือบบ่อยๆ สมาธิจะไม่มี
Move on
มาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมือปราบ ปือปราบปือ <laughs> มาแล้วครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วตัวจริงครับตัวจริง ดีเปียกเหมือนไม้ครับผม
กี่ตัวแล้ว
ตบมือครับผม
พอได้หน่อยนึง
อันนี้ดูปลาครับผม ดูปลาดูปลา
มาดูนะ
โอ้ยนั่นยิงมาทำไมลูกปลาเขาไม่ยิง
ดู
โอ้
กัน
ปรมาจารย์
โหเวลาอาจารย์ยิงนี่เป็นไง
หนูไม่เจอ
ไม่ต้องพูดถึงไซส์ถือว่าโอเคเลยอะ นะ
สภาพ
จั๊ว
ลูกดอกลงน้ำโคตรแรง
ยางมันแรงยางมันแรง
อะไร
อ๋อยางมันแรง
ยางมันแรงยางมันแรง
สิบมิลนี่
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ด
ติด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 
โอ้ยิงหน้านำก๊อฟได้มาสองเกต
ทำไมปลาอะไร
ตะเพียน
ตะเพียนใหญ่
มาเป็นฝูงเลยสี่ห้าตัว
โอ้โห ปลานงวันนี้ไม่มีร้องเลย
ปลานิลมีอยู่นะ แต่เจอตะเพียนสองชุดนั้นโอ้โหมือสั่นเลยอะ ตียังร้องตีบอกอุ้ยพลิกตั้งตะเกียบเลยบอกเออใส่เงี้ยงเดียวยิงไงทีแรก
<laughs>
เป็นสายเลยนู่น เห็นปะ
ผมไม่เห็น
สายเลยนู่น โอ้โห
เอาไว้
หายเลย
จั๊วเขาให้
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนเป็นเรื่องปกติ
โดนแปลก
ใช่ถ้าโดนแปลก <laughs> เพราะว่าระยะก็ทำการยี่สิบเมตรขึ้น
สวยด้วย โดนแล้วครับ
โดนแน่นอนครับผมจัดโดยอาจารย์เปียกหมื่นไม้ครับผม นี่สายไม่ต้องพูดครับผม สายนี้
เล็กๆครับ
สายนี้ปลาผมครับ
ยิงไปเลี้ยงแมวครับ
<laughs> เออ
หาครับหาไม่เจอแล้วครับ
นี่ครับผมกับปืนศูนย์ลำใหม่ของช่างน็อต นี่พยุง
ไม้มงคล ฝากไปเลี้ยงแมว อุ้ย เต็มไปด้วยอากาศ
จั่วเขาให้เรียบร้อย
รอบท้องไปแล้ว
รอดท้อง
ของเขายางเล็กๆมันลงน้ำ
อืม
นี่นี่
ทำไม
ไม่ได้จะบอก
อะไรอีกอะ
ปลาไม่มีอีกแล้ว
ปลาไม่มีอีกแล้ว
โอ้โหตก
โดนเปล่า
ไม่โดนตก
หมุมสูงครับผม
ว่าวครับว่าว เรื่องปกติครับ
จะตกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย
ลูกตกไปเท่าไหร่คนตกด้วย เลือกไม่ถูกเลยโอ้ย โอ้มาลึกจัดแต่เป็นฝูง อืม ยิงเหมือนโดนแต่ไม่โดนเอ้า
เอ้ายังไงครับยังไง
ปล่อยเม็ดปุ๊บมาเลยนะเมื่อกี้เนี้ย สายเร็วครับล็อกซิ่ง ยิงปุ๊บม้วนปั๊บ
อาจารย์เปียกเป็นยังไงเนี่ย
ยิงไม่ถูก
เราเจอกล้องหน่อยยิงไม่เดินเลยนะ
อายกล้องครับ
ไอ้กล้องไอ้กล้อง อ่ะ
ก็ยังไม่โดนอะไร ไม่ใช่แล้ว
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยมันเป็นยังไง
มันไม่ใช่แล้ว
เคยได้แอบถ่ายคนอื่นไงพอโดนถ่ายเข้าไปนี่เป็นยังไงเนี่ย
อืม ไหน
อ้าว
อืมมันก็ยังไม่โดน
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อืม
จมว่ะ มาแล้ว เออ ไม่โดนครับ
อย่างเดิม
อะไรเนี่ย
กี่ช็อตเนี่ย
โอ้ผมจะโดนอีกแล้ววะไม่มีไม่ได้ถ่ายรูปปิงปอง
โดนไหม
อ่ะหลุด โอ้ย
เนี่ยได้แน่ๆ
อันนี้ละของแท้ อันนี้ของแท้
เข้าเบ้าตา
อัดที่เลยฟิตเลย อาโดนยายิงฟิตอัพ
<laughs> รู้เรื่อง อืม
ต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วก็จะรู้ไหม <laughs> ก็ถ่ายอย่างเดียวเป็นตากล้องไงไม่ได้ขึ้นคนพูด
แล้วเราเขาปิดจบกันยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฮอบบิทน้อยนะคะเอาว่าไปดิ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
เอ้าหลอกให้กูพูดให้เลยเหรอเอ้าเวรกรรม อ่ะ
โดนนะครับโดน
โดนนะครับผม โอ้โหสุดยอด โอ้แม่เจ้า
เอ้ยเรายิงไว้กินนะแบบเนี้ย
นี่อ่ะอันนี้ผมยิงไปกินจริงๆนะพาหลัง
ไม่ได้ยิงกันเล่นๆนะยิงไว้กิน
อ่าดูตัว อ่ะโอเคครับผม
เขาเรียกว่ายิงกันตายยิงไว้กินกันตาย
อ้าว ปิดคลิปหน่อยแล้วอ้าว
แล้วเขาปิดคลิปกันว่าไงต้องเลยดูผลงาน
<laughs> ดูผลงานกัน
ทัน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 นี่
นี่ปลาเกลือเท่านี้
วันนี้
ปอปลานั้นหายาก หายากจริงๆ เป็นปลาเกลือทั้งหมดเลยสายผ่าหลังทั้งหมดเลยโอเคพอได้ทำเค็ม อย่าลืม
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฮอบบิทน้อยนะครับผม
ถ้าไม่กดไลค์กดแชร์ก็เข้ามาสั่งลูกดอกได้นะคะ
อ่าฮอบ
นี่ส่งงานลูกดอก กดแรกสายปลาเค็มสองเอี้ยง นี่ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผมที่รับชม สวัสดีครับ